สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง ครับมือนีผ้า เอฟ ซี นะครับเนาะ แฟนคลับทั้งช่องครับมาหาช่างคมนะครับพี่น้อง มารับชมตองวดน้ำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ เลขคำนวณช่างคมนะครับเนาะครับเลขจับคู่หลุดอยู่ครับ โค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องครับช่างคมลงไห้นะครับเนาะ อ่าเลขสามศูนย์เจ็ดนะครับ เลขลำดับอ่า เลขตั้งช่างคมนะครับเนาะเพิ่นลงให้สามศูนย์เจ็ดครับเพิ่นว่าตัดเอานะครับเนาะ ครับมาสามศูนย์ศูนย์สามอยู่อยู่ครับพี่น้อง ครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับคอมเมนต์ดีๆเด้อพี่น้องนะครับเนาะให้กำลังใจกันครับ งวดเขากับเขามาเย่านะครับเนาะงวดหลุดสูตรคำนวณกระลุดนะครับพี่น้องนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ช่างคมน้ำกัน มารับชมรับฟังต่องวดน้ำกันครับว่างวดนี้ช่างคมจะลงให้ต่องวดบอพี่น้องนะครับเนาะจังใดก็ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายครับช่างคมก็ลงให้สามศูนย์เจ็ดอยู่ด้วยพี่น้อง ช่างคมบอกให้ตัด เล่นเอานะครับให้ตัดเอาพี่น้อง นะครับผมปุ่นนะครับมาหอดมาถึงกับบรรยากาศ ร้อนนะครับพี่น้องอากาศร้อน มาหาสังคมนะครับผม เป็นอย่างไรคุณพ่อโชคหมานบ่ อ่าบ่บ่เอาเลขลำดับที่น้ำเพิ่นบ่ลำดับสามศูนย์เจ็ดเพิ่นน่ะ อืมไปจังทางใดล่ะสร้าง
อู้ข้างนอกสาบจุดข้างนอกเนี่ย
อ่า สาบอยู่ข้างนอกหรือบ่
ที่แล้วนี่เขียวมันแล้วมันนี่
ครับผมเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งไอ้ ตัวเลขที่สังคม <coughs> เขียนไว้ให้นะครับเนาะนี่ครับลำดับเลือกตั้งเห็นป่พี่น้อง สามศูนย์เจ็ดนะครับผม แต่ว่าตัวสูตรของสร้างเพิ่นนี่หลุดอยู่พี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ครับผม ครับเพิ่นให้สามศูนย์เจ็ด
โอ้ย ออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ลุกได้วันละแม่น
เอาเอาเป็นยังไงคือไปทั้งพุ่นบัดนี่โอ้ นะเอา
เดี๋ยวครับดีศูนย์แป๊บนึง
อ่าให้สร้างเพิ่นนี่ครับทำงานก่อนนะพี่น้องจังมาคุยกันเอาแต่
โอ้ยว่าแม่น
อ่า
ว่าแม่นถิ่มสร้างคมแล้ว
เอาบ่มันนั่นจะได้พากันไปไอ้นั่นบ่จังได๋คือสังคมเป็นจังได๋คือไปนั่นเพิ่นคือจังซั่น
โอ้ยทางยางมึงไงเขายางน้ำคู่นี่
อืม อืม
โอ้ยหากิน
ก็บ่ย้ำให้เนาะสามศูนย์เจ็ดนี่เนาะ
จำได้ล่ะ
เออ
ผมก็ตัดเลนตัวนี้ล่ะ
เอาไหมเอาไหม
สามศูนย์
ครับ
โอ้ยเหลือ
<coughs> สังคมก็บอกอยู่ด้วยพี่น้องตัดเอาสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
ผมว่าผมผมตัดเลนนะ
<coughs> จังไดเลขสูตรเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือแบบ
โอ้ย
ฮะ
สูตรจะ
แม่หมูมาละถือก
อ่า
จักเป็นจังได
กำลังอันสรุปลักอยู่นี่
อ่า
อืม
เลขสูตรจักเป็นยังไงสังคมมาพี่น้องให้กำลังใจสังคมด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันเอา
เอาเอาไหมพอสร้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแม่หมูเพิ่นกิ่งพี่น้องกิ่งปุ่นเพิ่นเป็นท่านคางมันกิ่ง เอาให้สร้างมันได้ขับมาคุยข้างในนะพี่น้องเนาะ
ปฏิบัติการสร้างคม
ครับ
แต่ว่ามัน
อืม นะครับเนาะโอ้นี่ครับ สองห้อง นะครับผม เอา แม่หมูเพิ่นไปมื่นลมขางกำแพงจังใดเพิ่นบูไปด้านข้างสร้างคม เพิ่นบรรยางเขาพี่
โอ้ยถือก็บ่ได้หลายหรอกครับ
<coughs> นี่นะครับ
ค่ะ
เหลือข้าเจ้า
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะมาพอสร้างคนกัดเน้นให้อยู่ สามศูนย์เจ็ด
ครับ เอานะครับจังไหนมาฮ้อนๆได้นำมาฝากทีมสร้างบันทึกเอา
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสร้างขอบคุณครับผม
อืม
ครับ
ไอ้ ว่าสิจับตัวแตกแล้วผมว่าเลยว่าเก้าศูนย์สามเออ
อ่า
คิดฮอดแต่เฮียนบ่าวเฒ่ารถแล้ว
อ่าครับผม
โอ้ยบ่าวเฒ่าถือแล้วนะ
ตรงๆเลยครับสั่งเก้าศูนย์สาม
ครับ แต่ว่า
อืม
ตูเบอร์แล้วว่าตัวแรกครับเลยเก้าศูนย์สามเลยเพิ่นว่า
อืม ครับ อืมตัวแรกแมน
อ่า
แม่น
เขียนมาให้ตัวแรกเลยสั่งเพราะว่าฝันได้คัก ละมือวันที่สิบหกฝันขึ้นวันที่สิบห้าทั้งฝันคัก
ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นใส่ชุดขาวเขามาในบ้านเลยแล้วเพิ่นสี่ให้เบิ่งงูใหญ่ก็ขึ้นมาจากบ่อน้ำสางแม่สาง
อ่า อืม
เลื่อยเขามาอยู่ในบ้านน้ำกันเลย
น้ำตาลที่ขุด
แมนแสดงว่าเพิ่นเขามาปกปักรักษาเขามาอยู่ข้างในหรือเพิ่นมาบอกว่าหวยเนี่ยเข้าแล้ว
อืม
เข้าสามตัวอีหลีเก้าศูนย์สาม
ผู้ผู้มันดี
ภูมิแมนอยู่ครับผม
ผมกับฟันเกี่ยวอยู่
อืม
ค่ะ
ตอนผมไปเฮ็ดเฮียน
เอาจังไดงวดนี้ท่านเดชเขียนต่อมาสร้างเอาอุปกรณ์
เอาบ่ละปล่อยบ่พ่อ
อัน
สร้างเข้ามา
บ่ทันมีผู้มาเด้
อ๋อนี่ละ
อ๋อค่ะเอา
ครับนี่ละเจ้า
บ่าวเถามา
มาตามต่อ
แรก
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายถ้าใครได้ดูนะครับชังคมบานีเดอร์กันไว้น้ำแน่ ครับนะครับเนาะ สามศูนย์เจ็ด
โอ้ยผมก็
นะครับเนาะ
ใส่นี่แล้วนี่
แต่ว่าเลขคำนวณหลุดอยู่นะพ่อเนาะ
คำนวณหลุดอยู่เนาะสร้างเอา
บ่แล้วผมผมใส่นี่แล้วนี่สาม
ค่ะ
อืม
ตัวนี่
ครับผม
ก็เลยไปตัดนี่เล่น
อืม
ครับ เอาปากกา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยคิดฮอดบ้านบุงกับบ้านบากทันทีเลย
อืม
อยู่พุ่นละจ่ายเต็มแล้วอยู่นี่ละ
อืม ครับท่านผู้ชมครับช่างมันว่าต้องเอาเป็นลังเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
ตัวน้อย
ตัวใหญ่เลยครับสั่ง
หัวหน้าจ้อยมากหรอวะ หัวหน้าไปอันซื้อของ
โอ้ค่ะ
วิ่ง หนึ่งกับศูนย์เอางวดนี่ วิ่งหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่
โอ้
นำรถพี่น้องศูนย์ห้าศูนย์สี่งวดนี่
หนึ่งสี่คือสิมาร้อนไหลแถวนอกบัดเนี่ย
ครับบ่ทันมาจักเทีย
อืมผมมาสังคมก็จะเน้นชุดนี้ละ
ครับเพราะว่าชุดมื้อนั้นว่าสิเอาลงมันออกเบิดล่ะ
ครับ
ผมเลยเอาตัวกลับมาตัวเก่าดีกว่า
ครับ
อ่า หนึ่งมิยอป่ะ
แม่นครับ
อันเดียวกันว่าพอกับหนึ่งมิถุนายน
นี่ครับ
ห้าหกหก เนาะครับผมเอา
ครับ
ตัวเน้นตัวใดละสร้าง
เน้นที่หนึ่งครับ
เน้นที่หนึ่งเอาครับแต่เบ้าทวันนำเนี่ยเด้อพี่น้อง
อืม
ครับศูนย์หาศูนย์สี่ขันเบ้าเท่าเบ้าสังคมมันเน้นที่หนึ่ง
ครับ ออกแค่ละวันรัฐไอ้ยังก็วันที่สิบสี่
สิบสี่บนล่างว่าสร้างเขียน
ออกบอลอ
ครับผม ตัวยังไงมาสร้างเนาะ
ครับ
ของแท้นี่ครับผมต้องลังกระดาษ
ครับ
<laughs>
เปลี่ยนปูนไปหน่อย
เออ อ่านี่แหละครับเขาจะมา
นี่ละมัน จังขัง
เขาจะมาเลขสร้างหวยสร้างนะพี่น้องครับ
อ่า
หวยช่างต้องเปื้อนฝุ่นนะพี่น้องอืม
ครับ เพราะว่าศูนย์มันมา
ครับ
ถ้ามากับงวดที่สี่
ประมาณวันที่สี่
ค่ะ
ครับ ถ้าศูนย์มาอีก
อ่า อ่าศูนย์มาอีกอ่ะ
ก็งวดที่สี่ก็มีเท่านี้แหละครับ
อืม ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เพราะว่ามันตั้งแต่ศูนย์นี่ยังมาศูนย์
ศูนย์สองเด้
บ่ศูนย์ศูนย์หกบ่ศูนย์เจ็ดบ่
ครับ แมน
แล้วก็ศูนย์ยังอีก มีมีสี่งวดแล้วได้มา
ศูนย์เก้า
ศูนย์
อืม
อ่าผมว่าขามันมาอีกขานมางวดที่ห้า
อืม ครับอืม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืมค่ะ
วิ่งหนึ่งกับศูนย์ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับช่างคมนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับผม หนึ่งห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่บ่มีกันบ่มีอย่างกันบ่งวดในสั่ง
ครับบ่ครับ
อืม
บ่มีเปลี่ยนกับตัวเก่ากับตัวนี้กับตัวนี้ไปเลยล่ะครับ
เพราะ อ่า ครับ อืม
เพราะว่าผมสิจัดอยู่สองตัวนี้นะครับ
ครับ ผมจะนำตัวนี้เด้อพี่น้องครับมักน้ำผมรอดตะคมฝันประกบ <laughs> ศูนย์ห้าศูนย์สี่นี่แหละ ครับมาหลายงวดเลยแม่สร้างมันเสียดยุงสิ
ครับ
เออ ครับ
งวดนี้มาแท้บ่าวเฒ่าก็มั่นใจ
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
ครับ
ต่อตัวหนึ่งอ่ะศูนย์สอง
ค่ะ ศูนย์สองเอาค่ะท่านผู้ชมฟัง
นะครับเนาะ อืมถ้าเป็นศูนย์
แต่
บ่าวเฒ่าเพิ่นเว้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่เบ้าเฒ่าฝันแม่นกว่าสร้างคม
<laughs>
ว่าสร้างคมบ่ได้ฝันเลยว่า
อ่าสังคมบ่ฝันพี่น้อง
ครับ ฝัน
ฝันแต่ว่าได้แต่ไปว่านเขา
ขึ้นสุด ครับขึ้นได้ฝันว่า เจ้อันเอ้ผู้ใดใหญ่อ้วน
อืม
ปาดซีนใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้
อืม อืม
ผมคิดว่าถ้วยละโลละเต็มเตียง
อืม
ว่าสิโทรไปหาอยู่หรือเลขศูนย์สามที่เขาบ่
อืม อืม
เนี่ยผมก็ซื้อ
อืม
ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดไปสองตัว
ครับ เพราะว่ามหาสร้างเมื่อนั้นโค้งสุดท้ายสร้างคมกับว่าอยู่ตัดเอาเด้อ
อืม
อ่า
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดนี่เลขเลขลำดับของสังคมที่เพิ่นให้มาที่เพิ่น
ครับ
ว่าตัดไว้นำศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะ มาศูนย์สามมิลลิ
ครับบัด
นะครับอืมเอาพี่น้องอืม
ไป ขึ้นเฮียนนะ
ครับผม
คือหัดไปจะซื้อเด้อศูนย์ โอ้ย
<laughs> เทิงเพิ่นก็ว่าเก่าเพิ่นว่าบ่มี
เจ้าบ่มาว่า
เออ
บอก
รับกินเพิ่นว่า
เพิ่นบอก <coughs> เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าลูกพี่เก่าบ่มีดอก
เออ เออ
หมอมาอ่านเพิ่นบอกบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม
เลยไปถอดใจแล้วเลยซื้อไว้หน่อยๆนึง
อืม เอาพี่น้องนะครับเนาะ แคปหน้าจอ
เออ
นะครับเนาะ
เออ
ช่างคมปล่อยต่องวดแล้วพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเด้อเลขคำนวณ
ครับ
นะครับแล้วมีงวดเข่างวดหลุดเนาะสร้างเนาะ
ครับผม
ครับเพราะว่าสร้างมันก็มีตัวกันตัวยังไว้ให้อยู่พี่น้องก็ถือว่างวดที่ผ่านมาสามศูนย์ศูนย์สามโค้งสุดท้ายช่างมันก็ย้ำให้อยู่พี่น้อง
ครับ ครับเดี๋ยวตัวกันมาเที่ยวหลังยังสิลงให้
นะครับเนาะ ครับเนาะครับเนาะเอา
เลขเราเขาก็ได้หรอกจาน เพิ่นสามตัวเน้นเก่งเลย
ไปใส่มาพ่อ
ถ้าไปซื้อของ
เออ
ซื้อของ มานบ่พ่อ
เอานะครับท่านผู้ชม
ได้สิบตัวมา
โอ
เออ้
เพิ่นได้อยู่ภูมิดีเด้
ใครอยู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
อืมภูมิเพิ่น
อืม
อุ้มดีอยู่ยังมาอยู่ครับ
ดีก็ยังบอกแล้ว
ค่ะ
ผมอืม
ภูมิเฮียนเบาเฒ่า
โชคดีอยู่ครับ
มีเฮียนเบาเฒ่ากับเฮียนหมดมัดภูมิดี
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อืม
สร้างถือตลอดมาอยู่
อ่า
อืม อืม เอานะครับเนาะ
ครับ
สังคมกับต่องวดแล้วพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งหนึ่งกับศูนย์ครับ
ครับผม ครับ
หนึ่งหาหนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ นำโหลดพี่น้องศูนย์ห้าศูนย์สี่แต่ว่าสังคมเพิ่นเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งสี่เน้นที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบาเถามักหลักศูนย์
ครับ อ๋อครับ
เอาท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะครับเนาะครับเอาขอบคุณสังคมพี่น้องนะครับเนาะจังรออีกที่หนึ่งว่าบ่เปลี่ยนแปลงหรอกครับของสังคมอยู่ในนี่เนาะสังเนาะ
ครับบ่เปลี่ยนครับ
เอาขอบเอาขอบคุณครับ
อ่ะ
เอาครับพอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ขนม